ไอหัวหน้าทีมไอเนี้ย หมดศรัทธาไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละ คือเป็นธุรกิจคิดว่าเขาเพื่อชีวิตแบบนั้นเพื่อธุรกิจในการที่ทำให้เขาขายเทปได้ ขายแผ่นได้และเขารวย สุดท้ายแล้วก็อย่างที่เห็นปัจจุบันนี้ คือไม่ได้โจมตีเลยนะแต่ก็หมดความศรัทธาแล้วก็เทปพวกนั้นก็ได้ทำลายทิ้งหมดแล้วไม่ขายเลยนะ เป็นเทปเก่าตั้งแต่ชุดแรกๆในชุดแป๊กไขขวดขุยไม้ไผ่เนี่ยชุดแรกๆเลยนะ ที่สะสมมาเพื่อนขอซื้อนะ ตลับหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยๆเลยนะเกินร้อยด้วยนะไม่ขาย เผาลงเตาเผาหมดเลย
พี่น้องครับผมขอเผาเทปพี่แอดทิ้งนะครับผมไม่ไหวแล้วครับ นี่ดูครับ ผมขนาดสักเลยนะครับเนี่ยดูรอยสักนะครับเนี่ย ผมสักเป็นรูปหัวควายเลยนะครับนี่ เนี่ยผมแฟนคลับตัวจริงผมหลงไหลเนี่ยผมหลงชื่นชมแกมานานนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นรอยสักไหมนี่เป็นรูปควายเลยเห็นไหม แต่มาตอนนี้แกเปลี่ยนไปแกโอ้โห นะ แต่เอาก็ไม่เป็นไรครับรอยสักก็เตือนใจว่าผมเคยชื่นชมแกแต่ตอนนี้ผมเผาเทปแกเรียบร้อยแล้ว นะ เป็นเทปเลยนะเทปรุ่นแรกๆเลยนะ ผมไม่เก็บไว้แล้วครับผมไม่ขายต่อด้วยเพื่อนมาขอซื้อผมไม่ขายผมจะเผาทิ้ง เพราะผมหมดศรัทธาแล้ว ผมไม่ฟังเพลงแกแล้วครับ พี่น้องครับเห็นไหม นี่นะฮะศิลปินครับ เวลาทำตัวแบบไม่เป็นกลางทางการเมืองนี่นะ ก็ซวยไปนะจริงๆนะ จะมีคนไปดูคอนเสิร์ตแกอยู่ไหม <laughs> หรือว่าแกเล่นให้พวกด้อมส้มมันดู นะฮะ นะแต่ถามว่าถ้าพี่แอดมาเล่นคอนเสิร์ตแอดมินไปดูไหมก็ไปดูแหละนะครับอย่าไปคิดมากไปตัวเอ้ยนะแกก็ไปเรื่อยเปื่อยของแกแหละนะครับ นะ แกก็เข้าข้างทุกสีแหละแอดมินว่า พรรคไหนพรรคไหนแกก็เข้าข้างหมดแหละแอดมินว่า นะ ตอนอยู่เพื่อไทยแกก็เข้าข้างว่า นะคนเรามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วครับนะ นะอาจจะไม่ถูกใจใครบ้างก็แล้วแต่ นะครับเดี๋ยวพอถึงยุคหนึ่งแกก็อาจจะ เข้าข้างคนหนึ่งถึงยุคหนึ่งแกก็อาจจะเข้าข้างคนหนึ่ง นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่อันนี้นะ แต่ถามว่านะ ก็อย่าไปถือสงถือสาแกมากนะครับแกแก่แล้วนะ อายุปูนนี่แล้วนะครับโอ้ นะปล่อยผ่านซะบ้างนะครับคนเราปล่อยผ่านบ้างนะอย่าไปถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรกันขนาดนั้นนะครับ นะ ใช่ไหมคนเรามันสลายสีเสื้อไปแล้วก็ นะแต่ แต่ก็เป็นสิทธิเสรีภาพนะของ FC นะครับที่เขาจะ นี่นะ นะเขาเรียกว่าอะไร ประชาชนคนไทยก็อย่าไปเกลียดไปชังกันอะไรกันให้มาก นะครับดูอย่างลุงตู่สิเห็นไหมแกยัง ดีกับทักษิณเลยเห็นไหม นะฮะ แต่นะครับไอ้พวกคนชั่วๆเนี่ยเราก็อย่าไปคบ นะ นะ แต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ความว่าจะให้ไปไอ้คบไอ้พวกก้าวไกลนะ <laughs> แต่หมายถึงว่า เวลาศิลปินนะแล้วก็ ช่างแกเถอะนะบางคนนะครับอย่างพี่แอดเนี่ยก็ปล่อยแกบ้างนะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่านะจะไปให้คบค้าสมาคมกับไอ้พวก3นิ้ว นะฮะ ต้องแยกกันต้องแยกกันนะเดี๋ยวจะมาดราม่ามาลงแอดมิน <laughs> หาว่าเฮ้ยแอดมินพูดอย่างนี้ได้ไงวะ แอดมินเป็นพวกอย่างนี้เหรอไม่ใช่นะครับ นะ ต้องแยกกันหน่อยแยกกันบ้างนะ บางทีต้องแยกแยะให้ออกนะว่า ใครมันเป็นยังไงนะ นะครับแต่อย่างพี่แอดอย่างเงี้ยโอ้โหแอดมินดูทรงแล้วแกก็แบบ แกไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแอดมินว่าแกก็เอาไปเรื่อยเปื่อยเพื่อเหตุผลทางธุรกิจแกนะ แต่พี่แกบอกเอ้ยมันเป็นธุรกิจไปหมดเลย ก็ใช่แหละมันเป็นธุรกิจ นะก็เพื่อปากท้องก็ขายของก็ต้องหวังผลแล้วกำไรอะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ